นี่เด้ไสว่าเจ้าบ่มีเงิน
โอ้ยนั่นเงินซื้อปุ๋ยแม่ได้นั่น
เจ้าหากินมาแต่เช้าเจ้าได้แต่ปิ้งไก่นี่บ่แม่นกิน
โอ้ยลูกเงินเฮาบ่ค่อยมี
ที่เกิดมาได้แม่กินจนคือเจ้า
เจ้าเศร้าเว้ามาอีแม่ ปะพิมพ์
เจ้าทำใจดีๆเด้อยายพัด
ทำใจเรื่องหยังล่ะเว้ามาทีละแผ่น
ลูกเจ้า อีพิมพ์กับอีออยน่ะ
อีแม่ ขอเงินแหน่ผมสิไปซื้อเหล้า
ซื้อเหล้าอีกแล้วบ่ลูก เบิดมื้อเบิดเว็นมันคือบ่เฮ็ดงานเฮ็ดการมันคือกินแต่เหล้าแท้
โอ้ยแม่ข้อยขอเงินซ้ำอีกหนึ่งเจ้าจะสีจมหลาย
ก็จมมันตัวกูสิหาเงินมาแต่ไส มาให้มึงคู่มื้อคู่เว็นปานนี้
สรุป เจ้าบ่ให้ข้อยแม่นบ่
เออกูบ่มีนี่
โอ้ยไม่ไงอันนี้
อีแม่ข่อยขอเงินแหน่พวกข่อยสิไปตลาด
แม่นแม่ พิมก็ขอคือกัน พิมว่าสิไปซื้อชุดใหม่
ขอเงินอีกแล้วแต่ละมื้อสู้ขอแต่เงินสู้ไปหยังจะบ่พากันไปหาเหตุการณ์ให้งานแหน่
โอ้ยอีแม่ข่อยก็ฮัดตะเรียนจบ สิให้ข่อยไปหางานอยู่ไสเฮ็ดงานก็หายากยาก
แม่นเอ้ยออย อีแม่จะว่างานมันหาง่ายติ
โอ้ยออยพิมพ์แม่สิเอาเงินทางไหนมาให้พวกสู
เอ้าอีแม่ ถ้าเจ้าบ่ให้เงินพวกข่อย พวกข่อยสิเอาเงินทางใดล่ะใช้
ซุ่มสูบริการให้งานซุ่มสูคือสิมีเงินใช้
โอ้ยอีแม่ข้อยขอบ่หลายดอกข้อยขอสามร้อยเอง
แม่นอีแม่ข่อยขอแค่ห้าร้อยเอง เอามาไวๆตลาดมันสิวายก่อน
แม่นอีแม่เอามาไวไว
ไสเงินเจ้าอยู่ไส
เอ้ยออย หาเบิ่งดีดีเด้อมื้อเช้าข้อยเห็นแบงค์พันเลาอยู่
นี่เด้ไสว่าเจ้าบ่มีเงิน
โอ้ยนั่นเงินซื้อปุ๋ยแม่ได้นั่น
ปะพิมพ์เฮาไปตลาดกัน
ป่ะไอ้ออย
โอ้ยพิมพ์เอาเงินแม่มาแม่สิไปซื้อปุ๋ย โอ้ยพิมพ์เอาเงินแม่มา
ยายพัดยายพัดจะเป็นอีหยังวานเจ้าอย่างอีหยังกัน
โอ้ยอีออยกับอีพิมพ์มันเอาเงินยายไปยายว่าบ่ให้มันก็แย่งไป
ป้าดยายลูกเจ้ามันก็สัวคักแท้มันเป็นปานนี้บ่
โอ้ยแพนมีลูกทรพีแบบนี้แม่ก็อยากตายให้มันพ้นๆ
โอ้ยยายข่อยก็รีตนเจ้าอยู่ดอกมีลูกซัวๆแนวนี้เจ้าก็อดเอาเด้อเดี๋ยวมันก็ได้รับผลกรรมของมันดอก
ยายขอบใจหลายๆเด้อแพนเด้อ
ห่วย ยายอันนี้ เที่ยงล่ะคือบ่ทันเอาเขามาส่งอยู่ กูก็หิวข้าวแท้วะ ยามใดสิเอาเขามาส่งกูนี่ อีแม่ เจ้าไปจังใดมาจังใดนี่เจ้าคือมาซ่าแท้ เจ้าหูอยู่บ่ข่อยทางหญ้าเบิดมือเบิดเว้นนี่ข่อยบ่ทันกินข้าวอยู่
โอ้ยแม่ก็หูอยู่ลูกแม่ข้าเกียเป็ดเกียไก่อยู่มันก็เลยซา
เจ้าจำไว้เทื่อหน้าถ้าเจ้ามาซ่าอีกสันบักกะจกใส่เจ้า เอามาเอามามีหยังกินนั่นเอามาแต่งให้ข่อยกินเร็วๆเร็วๆ
เอาเตอร์กินที่ละลูกเขาก็ปิ้งไก่ในของเขานี่
ฮะ อีหยังนะ เจ้าหากินมาแต่เช้าเจ้าได้แต่ปิ้งไก่นี่บ่แม่นข่อยกิน
โอ้ยลูกเงินเฮาบ่ค่อยมีกินเท่านี้ก็คือว่าดีแล้วล่ะลูก
เออ มันคงเป็นกรรมของข่อยเองนี่แหละแม่ ที่เกิดมาได้แม่จนๆคือเจ้า ถ้าข่อยไปเกิดอยู่ครอบครัวรวย คงสิบ่ลำบากจั่งซี้ดอก
เตอร์คนเฮามันเรียกเกิดบ่ได้ดอกลูก ถ้าเฮาเป็นคนดีไปเกิดอยู่ไสไผเขาก็ฮักก็หอม
ทุย เจ้าก็เว้าแนวนี้ตอนข่อยเกิดพุ่นละแม่ ข้อยก็คือยังบ่เห็นหยังมันดีขึ้นเลยก็คือยังทุกข์ยังยากคือเก่าอยู่เท่าซุมื้อนี่
เตอร์อย่าไปหาเว้าจั่งซั้นเด้ลูกมันบาป
ห่วยแม่ เจ้าอยู่เอาดูหลายบาปมันเป็นตัวจังไดเอียนี่ข้อยเกิดมาข้อยก็ยังบ่เคยเห็นเลยถ้าเจ้าเว้าอีกสันบ่กระจกข่อยใส่เจ้า สิไปไสก็ไปเด้อไป
พิมพ์ ไปขอเงินอีแม่กันมื้อนี้กูนัดไอ้โจไว้ หมอลำบ้านเราคณะบักใหญ่หนึ่ง
อุ๊ยอีหลีบ่ไอ้ออยป้าป้าป้าข้อยก็นัดผู้บ่าวไว้คือกัน
ปะปะปะเฮาไปขอเงินอีแม่จักห้าร้อยปะ
ปะ
อีแม่ พวกข่อยขอเงินแหน่
สูสิขอเงินไปไสอีก
มื้อนี้มีหมอลำอยู่บ้านโนนโหนนพวกข้อยสองคนสิพากันไปเบิ่งหมอลำ
โอ้ย สิไปเฮ็ดหยังลูก คนคุมื้อนี้แฮ่งเป็นตาย้านตีกันฆ่ากัน
โอ๊ย เจ้าอย่าสิมาหัวโบราณหลาย เอาเงินมาให้ข่อยไวๆไป ข่อยสิไปเบิ่งหมอลำกัน
แม่นอีแม่ พวกข้อยขอห้าร้อยเด้อมื้อนี้
ห้าร้อยกูสิเอาไสมาให้สู
เอ้า ซ้ำห้าร้อยหนึ่งเจ้าบ่มีให้ซุมข่อยแหน่บ่อีแม่
บ่มีแหล้วแม่สิเอารายได้มาแต่ไส
คัซั้นพวกข้อยขอสามร้อยก็ได้อีแม่ มีบ่
สามร้อยกูก็บ่มีดอก แต่เงินกินข้าวกูยังบ่มีพอบาท
เว้นำเจ้านี่เสียอารมณ์อีหลีอีแม่ เป็นแม่ภาษาอิหยังเงินก็บ่มีให้ลูก
แม่นถ้าเจ้าเป็นแม่แบบนี้เจ้าจะเป็นแม่คนเลยดีกว่า
ลูก คือบอกกับแม่แบบนั้นมันบาปเด้อลูก
เฮ้ย เจ้าอย่ามาสอนพวกข่อย เอะอะเอะอะกับบาป ปะพิมพ์หนี มึงเห็นอยู่บ่พิมพ์
บ่ไอ้ออยข้อยบ่เห็นจักบาทเลย
คุเทื่อกูมาหาแล้วก็เสี่ยงเงินไว้นี่ล่ะ
เจ้าแน่ใจบ่ไอ้ออยว่าอีแม่เสี่ยงเงินไว้นี่
แน่ใจนั่นตัว เที่ยวก่อนเอื้อยมาหา เอื้อยก็ได้ไปตั้งสองร้อยพู้น
อุ๊ยอีหลีบ่เอื้อยปะฟ้าวหากันซั้น
นี่เด้พิมพ์แล้วเสี่ยงเงินไว้นี่
อุ๊ยไอ้ออยพันหนึ่งเลยเด้นั่น
แม่นกะซั้นเราแบ่งกันคนละห้าร้อย
อุ๊ยขอบใจหลายเด้อไอ้ออยคัซั้นก็ปะมันสิค่ำก่อน
อุ๊ย เราได้เงินตั้งพันหนึ่งแน่ อุ๊ย อีแม่
ออย พิมพ์ สูเอาเงินแม่ขึ้นมาเดี๋ยวนี้
ข่อยให้เจ้าบ่ได้หรอกอีแม่ ข่อยขอดีๆเจ้าบ่ให้ข่อยเอง
แม่นอีแม่ขอดีๆก็บ่ได้พวกข้อยต้องใช้วิธีนี้ล่ะ
นั่นเงินมันก้อนสุดท้ายแม่แล้ว ถ้าสูเอาไปแม่สิเอาเงินไสซื้อข้าวกิน
ข่อยก็บ่ฮู้นำเจ้าดอกอีแม่ แต่ว่าใบพันใบนี้พวกข่อยขอก่อนเด้อ
เอ้าอีแม่เจ้าสิมาดึงแขนข่อยไว้เฮ็ดหยัง
โอ้ยพิมพ์เอาเงินแม่คืนมาซะ
เจ้าเศร้าเว้านะอีแม่ ปะพิมพ์
โอ้ยพิมพ์บาปมันจะกินหัวได้ลูก
ยายพัด ยายพัด เกิดเรื่องใหญ่แล้วยายพัด
อีหยังแพนเกิดเรื่องอีหยังของมึง
ยายพัดเจ้าทำใจดีๆเด้อยายพัดเจ้าทำใจดีๆเด้อ
ทำใจเรื่องหยังล่ะเว้ามาทีละแพน
ลูกเจ้าอีพิมพ์กับอีออยนั่น มันรถล่ม เขาเจ้าว่าเมื่อคืนนั่นอีออยกับอีพิมพ์มันกินเหล้าเมาขับรถแบบแห้งตำเสาไฟฟ้าตายคาที่เลยยาย ยายพัด ยาย
แม่ เจ้าอยู่ไสอะนี่ อีแม่ ขอเงินซื้อเหล้าเนี่ย อีแม่ ขอเงินซื้อเหล้าเนี่ยเหล้าคือเบิด